สบายดีพี่น้อง สุขุสุขคนพี่น้องเด้อ กินข้าวเช้านำกันพี่น้องเด้อ กินกับอุปทูพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ยามมื้อเช้า ได้กินข้าวเฒ่าคิงเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดอุปทูให้เพิ่นกิน ไปโรงเรียน ฮักแพงหมดทุกผู้ทุกคนเด้อ ทั้งไกลทั้งใกล้ ทั้งลาว ทั้งไทย ทั้งต่างประเทศ มื้อนี้แม่หมอนใส่เสื้อนี่เนาะ สิไปธุระ ไปส่งตะคิงแล้วก็สิไปธุระ เข้าเซโน ไปธนาคาร ไปเอาเงินน้องสาวเพิ่นฝากให้พี่น้อง สิเข้าธนาคาร เพิ่นฝากเงินมาให้ อยากสิได้หยังแหละ ซื้อหยังแหละ มื้อนี้นะ บ่ฮู้ ขอบมกขอบใจพี่น้องที่ให้กำลังใจทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ หลายคนกะแชทมา แชทมาใส่แม่หมอนเนาะ สู้เด้อแม่หมอนเด้อ สู้เด้อ ทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบใจหลายๆ พี่น้อง ฮักแพงเมิดทุกผู้ทุกคนเนาะ ไปพุ้นกินปลา มาพี้กินข้าว บ้านพี่เมืองน้อง ประเทศลาว ประเทศไทย <laughs> ฮักกันแพงกันพี่น้อง โอ้ย แม่หมอนเอ้ย มีบุญทางพี้เด้อ มาเที่ยวเลยเด้อ แต่แม่หมอนมันถึกได้ไปเนาะ มันบ่ยากเลยคุมื้อนี้ ไผสิมาหาไผก็สำบาย ขอแต่ให้ด่านเปิดนะพี่น้อง ด่านเปิดมื้อใดก็เอาไปหากันได้ เพราะว่าเฮามีพาสปอร์ต มีใบเดินทาง เฮาไปได้สบาย เพิ่นบ่ได้กีดกัน รัฐบาลเพิ่นบ่ได้กีดกันเนาะ ขอให้ไปถูกต้อง เป็นหยัง มีพาสปอร์ตไปแจ้งออกแจ้งเข้า อยู่เป็นเดือนก็ได้เนาะพี่น้อง มีเงินเที่ยวบ่ <laughs> อยู่เป็นเดือนมีเงินเที่ยวบ่เท่านั้นแหละ แต่ทางนั้นสิมาลาวก็เฮ็ดพาสปอร์ตมาเนาะพี่น้อง สบาย แต่อยู่หลายมื้อ คันเจียขาพอได้แต่สองมื้อ <coughs> มันพอบ่ดน คันมาน่ะเพิ่นจะลมกันอยากคุยกันอยากนอนออมกันเนาะพี่น้องคันมาหากันแน่นั่นดอกคนเฮามาหากัน อยากไปหันอยากไปนี่เอออยากเห็นอันนั้นเห็นอันนี้พาไปแน่ว่าพาไปแน่นั่นนะคนเฮา มีหยัง ซื้อสู่กันกินสร้างสรรค์กัน มาเยี่ยมมายาม มาเลยเด้อพี่น้องเด้อ ด่านเปิดมาหาแม่มอนโลด สิแกงหน่อไม้สิกิน <laughs> แกงหน่อไม้ลวกผักป่นปลาเนาะพี่น้อง แม่มอนสิหับตอนตัวนั้นแหละ <laughs> อาหารบ้านเฮา <laughs> กินแบบนั้นแหละมัน วิตามินดีมันดีต่อสุขภาพก็ทำกินแบบนั้นนะ ไปกินเนื้อกินอันนั้นโอ้ยเฒ่าไว้เด้อพี่น้องเด้อกินเนื้อเด้อ บ่ได้มากินเนื้อนะกินซีนนะเฒ่าไว้ <laughs> มันโปรตีนแห้งโพดนะ กินประเภทผัก ประเภทหน่อไม้ประเภทเห็ดประเภทนั่นนี่แหละ มันดี ดีต่อสุขภาพ แม่มอนนะคันมันบ่มีลูกมีหลานนี่ บ่กินเลยแหละเป็นปูเป็นปลานี่ไปกินเจพุ่นเลยดีกว่า กินอาหารสิ่งบ่มีเลือดเนื้อนะ มันดีต่อสุขภาพ เนี่ยยากลูกยากหลานเขาก็สิกินน้ำเฮาบ่ได้นะ ก็เลยซื้อนั่นนี่แหละ เดี๋ยวตัวเองก็บ่กินก็กินผักกินหยังที่ว่ามักกินแต่หน่อไม้มักไปซื้อหน่อไม้มากินนะแม่หมอนนะ ต้มหน่อไม้ ยามนี้หน่อไม้ไหลเนาะมันหลาย ซื้อ หน่อไม้ข้าวต้มขายโอ้ยซื้อ5,000 กีบ 10,000 กีบแบบปานได้อยากกินเนาะ มันถูกหน่อไม้ยามนี้นะ ไม้ไผ่ไม้นั่นมันมีไผอยากกินนั่นแหละไผก็กินหน่อไม้ไร่เดี๋ยวนี้ ต้มแจ่วกะปิป่นกบมาพี่น้อง แซ่บ กบก็อยากซื้อมากินอยู่ ซื้อมามีผู้ขา <laughs> บ่กล้าขามัน โอ้ยมาหลายตัว ซื้อสิ่งมีชีวิตมากินบ่กล้าขาพี่น้องเลยเลยอยากกินอยากกินบ่กล้าเลยบ่ได้ซื้อมาอยากได้ป่นกบใส่น้ำไม้สมนะ บ่มีผู้เฮ็ดให้ คิงก็บ่เคยฆ่าสัตว์ บ่เฮ็ดจักเทื่อนี่ก็ได้ นี่ผู้เห็ด ยากกินยังก็ยาก คันกินปลาซื้อปลานอกปลานิ่นยังก็ ให้เขาคั่วมาให้โลดอยู่ตลาด ตัดตอนให้โลด ไม่ได้เอามาเห็ดเองจักเถื่อเขาซื้อปลานิ่นก็ได้ ให้เขาผ่าให้ คั่วให้ ท่านที่ดอกเฮียนฮะก็7 โมงปลาย 7:30ไปก็ได้8 โมงเข้าแถว รวมแถวคู่มือบ่
เพราะว่าเพิ่นจะเข้าห้องเด้
รวมวันจันทร์ที่รวมแถวรวมแต่วันจันทร์มันว่าเข้าแถว เพิ่นเข้าห้องจังโมง8 โมงเลยป่ะ ผู้เขา
เรื่องก็ขาเจ็บ
บ่มีดอกเขาไปเขาเฮียน7 โมงจักเถื่อ ผู้แห้งมาสวย คันว่างานนั้นมีรวมมีนั่น7:30ผู้เขาห้อง คือมื้อนั้นน่ะ7:30มื้อนั้นมื้อเพิ่นประกาศมื้อนั้น เจ้าได้เข้าแถวบ่มื้อนั้นไปซ่า อยู่ในห้องเลยแม่นบ่
เพราะมันแดดเนี่ยเขาบ่เข้าอ่ะ
ไปบ่ทันแล้วก็อยู่ห้องเลย
จะเพิ่นมาเหือแตกเหือแตน <laughs> มันแดด
โอ้ย ยืนตากแดดนะพอสิแล้ว พอสิแล้วยืนตากแดดกลางเดินนะพอแห้งแล้วพอสิเว้าแล้วรวมแล้ว แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
ปลาทูก็ซื้อโลหนึ่งก็เพื่อสิหมดพอแห้งบ่ค่อยสิได้กินพี่น้องก็กินเอานั่นกินแล้วนี่ส่วนหลาย กินผักกินปุ่นปลาบ่ ต้มไม้บ่ไปไปสั่นหั่นนะมัน ซื้อมาแต่เฮิงเลยปลาทูนี่ก็ได้ โลหนึ่งเป็นทิศจ้ะ ซ้ำนี่แหละซ้ำทุกท้ายนี่แหละแต่ก็ได้ซื้อมาคือว่าน่ะ เมื่อเราก็ซื้อมาเมี่ยนเขาตู้เมี่ยน บ่อยากก็กินเนาะคนมีไว้ในตู้ก็ดีเฮาบ่อยากก็บ่กินไว้ในตู้หั่นแหละ ซื้อเพื่อว่าฉุกเฉินมา ไม่ได้กินก็เอามากินคือเก่า ของกิน แม่หมอน่ะกินข้าวแต่เช้าบ่อยากสวยๆบ่อยากข้าว10 โมง10 โมงเช้าพุ่นแหละอยากกินข้าว9 โมง10 โมงตอนนี้บ่อยาก แต่ว่ากาแฟก็บ่ได้กินเด้อ กินกาแฟกินบ่ได้กินแล้วบีบหัวใจ หัวใจสั่นบ่เคยกินจักเทื่อกาแฟนี่ กินหัวใจสั่นเพราะว่าเขาเป็นหัวใจโต แม่หมอนเป็นหัวใจโตเลยพี่น้อง แล้วก็ พยายามว่าบ่คิดอะไรหมอก็แนะนำว่าอย่าคิดหลายเด้อ คันเฮาบ่คิดหยังแล้วก็เรียกก็คอยดีเองเพิ่นก็ว่าแนวนั้นไปหาหมอนะ ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็พยายาม พยายามนะพี่น้อง ต้องมีสักวันพยายามเอานั่นแหละ เดี๋ยวมื้อหนึ่งก็ดีเนาะหอดยานหดข้าวมันก็ เป็นหอดยานหดข้าวมันก็ดีคนเฮามันส่องบ่เห็นอนาคต ปีนี้จะสิเป็นแนวใดปีหน้าจะสิเป็นแนวใดเฮาบ่รู้จัก แต่เพื่อว่ามันเกิดมาเฮาก็ต้องยอมรับเนาะ เดี๋ยวก็บิดไปเดี๋ยวก็สบาย คิดเท่านั้นแหละ แม่หมอนก็สิสู้บ่อ่อนแอเลยพี่น้องเอ้ย ให้กำลังใจตัวเอง แล้วก็สู้เพื่อพี่น้องที่อยู่ข้างๆที่ให้กำลังใจ ทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อจะได้อยู่นำกันนานๆจะได้เห็นกันนานๆนะพี่น้อง ด่านเปิดบ่ได้เฮาจังมาหากัน <laughs> ด่านเปิดแล้วมาเลยเด้อพี่น้องเด้อ ขี่รถเมล์ขามมาเลยสะหวันนะเขตมุกดาหาร <laughs> แม่หมอนสิไปรับเอาอยู่ด่าน มาเลย กินข้าว
โอ้ยคือประงามแท้เฮ็ดเวิร์นๆอยู่สิไปไส
เออสิเข้าเซโน
เอาคลิปนี้คิงเกลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดติดตามในช่องบ่าวน้อยและครอบครัวเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย
เอาคลิปนี้กับแม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดตะไคร้กดกระดิ่งให้ส่องบ่าวน้อยและครอบครัวเด้อพี่น้องเด้อบาย